สวัสดีครับอู่อภิชัยออโต้ลพบุรีครับ ก็วันนี้เป็นวันพุธที่ 7 นะครับ พฤษภาคมปี 2568 ครับ สำหรับ W212 นะครับที่สไลด์มาจากอำเภอตาคีนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ก็ EP 2 ต่อเลยครับ นะจาก EP 1 ครับที่ลงจากรถสไลด์มานะครับ เราเกริ่นนำให้แล้วนะ ว่าวิ่งไปแล้วดับนะครับ ก็ต่อเนื่องจาก EP 1 นะครับ EP 2 นะฮะ ไม่ได้วิ่งไปแล้วดับนะแล้วก็ มาจอดแล้วก็ติดนะฮะ ผมลำดับให้ฟังนิดนึงนะลูกค้าแจ้งว่าวิ่งไปแล้วดับ นะผมคิดว่าสตาร์ทแล้วติดนะแล้วก็ดับนะความหมาย แล้วก็ไม่จบนะครับจึงสไลด์มาหาเรานะครับ นะสรุปเลยครับจาก EP 1 นะตอนนี้เป็น EP 2 ครับ รถสตาร์ทไม่ติดมานะครับนะลงจากรถสไลด์มานะครับ ก็ เด็กรถสไลด์นะฮะก็ปล่อยเกณฑ์นะไหลลงมาที่อู่เรานะครับ สรุปว่าเครื่องยนต์ไม่ติดนะครับ นะก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า EP 2 เจออะไรบ้างครับนะปัญหาเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ให้ดูจากสภาพเครื่องยนต์ก่อนครับเดี๋ยวผมแพนภาพไปเรื่อยๆนะฮะ ดูจากสายไฟที่ยุ่งเหยิงนะครับ กระปุกฉีดน้ำฝนไม่มีมานะครับดับแรกเลยที่เห็นนะไม่มีมาโบมาเลยครับ แล้วดูไปเรื่อยๆครับ นะ ฝาอลูมิเนียมไม่มีมานะครับนะที่ปิด คลุมไว้บนฝาครอบวาล์วนะครับ ไม่มีมานะครับ นะดูตามนี้นะครับนะเท่าที่เห็นด้วยตานะครับ แต่ไม่รู้ว่าอยู่ในฝาท้ายหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมยังไม่ทราบนะ ก็เอาตามที่เราเห็นกันก่อน นะครับ นะเบื้องต้นนะครับ จากที่ลูกค้าแจ้งว่าสตาร์ทไม่ติดนะฮะ นะหรือไม่สามารถติดเครื่องยนต์ได้นะครับ ตอนนี้ติดเครื่องยนต์ได้แล้วนะครับ ติดได้แล้วก็ดับนะครับสาเหตุแรกนะครับ เกิดจาก ที่เครื่องยนต์สตาร์ทแล้วมีเสียง backfire นะฮะระเบิดบุ้มบุ้มนะเกี่ยวกับ เสียบปลั๊กหัวเทียนนะหรือสายหัวเทียนผิดสูบนะครับ นะมันจึงเกิดอาการจุดก่อนนะครับ หรือจุดไม่ตรงสูบนั่นเองนะครับ จุดระเบิดไม่ตรงสูบ นะครับ ผิดจังหวะง่ายๆนะครับ นะจังหวะที่ควรจุดระเบิดกับไม่ระเบิดนะจังหวะที่ไม่ควรจุดระเบิดนะหัวเทียนก็เกิดประกายไฟครับทำให้เกิดการสันดาปผิดจังหวะนะครับ เครื่องยนต์จึงไม่ติดนะครับ ก็ตอนนี้เราเสียบสายหัวเทียน ตามสเปคโรงงานแล้วนะครับ ก็เครื่องยนต์ติดนะครับนะเพียงแต่ว่าติดแล้วก็ดับครับ นะยังไม่ทันเร่งนะครับ ติดอยู่ดีสัก2 วินาทีครับก็ดับ เดี๋ยวเราตามเข้าไปดูในรถกันเลยครับคันนี้น่าจะเป็นงานกระดูกครับนะแจ้งล่วงหน้าไว้เลยครับนะเพราะรายการที่สั่งซ่อมมาเยอะมาก แล้วก็ดูจากสภาพรถนะครับ นะไม่ค่อยอยู่ในสภาพสักเท่าไหร่ครับเนี่ย ฟิล์มก็เจาะมานะครับ อันนี้ก็หลุดลุ่ยมานะ เบาะก็ขาดครับ นะ เข้ามาในรถครับ เนี่ยลายไม้ก็แตกอยู่แล้วนะครับ เนี่ย นะ หน้าจอเทปก็ไม่มีนะครับ นะในรถท่านเป็นแบบนี้นะครับ ท่านเจ้าของรถนะครับอำเภอตาคีนะเมื่อสักครู่โทรมาหาผมนะครับ พอดีผมยังไม่ว่างนะครับ นะในรถเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เรือนไมล์ครับ เป็นแบบนี้นะ นะครับสวิตช์กุญแจนะครับเป็นแบบนี้ครับ นะแล้วก็มีต่อสวิตช์อะไรมาเยอะแยะรูปร่างไปหมดเลยฮะ นะตรงนี้ครับไม่ทราบว่าสวิตช์อะไรนะครับ ส่วนสวิตช์นี้ฮะต่อแยกมาครับ นะเขาบอกว่าลูกกุญแจตำแหน่งสตาร์ท ST นะไม่ทำงานจึงต่อปุ่มกดตรงมานะครับกดสตาร์ทครับ นะครับไปตรงนี้เลยนะฮะ นะเดี๋ยวเรามาดูรายการสั่งซ่อมกันก่อนครับนะชี้แจงตามลำดับครับ นะเพราะว่า ดูจากรายการที่สั่งซ่อมนะครับไม่ธรรมดานะครับ นะไม่ธรรมดาครับนะ นี่ครับ ลูกค้าได้ปิดกระดาษมาเลยนะผมให้เขียนมาเลยครับว่าต้องการจะประสงค์ให้เราเนี่ย เช็คระบบใดบ้างแล้วรถมีอาการอย่างไร นะครับแล้วก่อนหน้านี้ทำอะไรมาบ้างเปลี่ยนอะไรมาบ้าง นะครับ นี่นะครับอาการเสียนะครับ นะเริ่มเลยครับหัวข้อที่1ครับ สตาร์ทติดยากนะฮะเนี่ย นานมากนะฮะกว่าจะติด นะครับข้อที่2นะครับเวลาวิ่งเครื่องดับบ่อยนะครับ นะ รายการที่3นะครับนะวงเล็บนะหมายเหตุนะครับ อะไหล่ที่เปลี่ยนนะครับหัวเทียนนะ4หัวเปลี่ยนไปแล้วครับ นะเขาไม่ได้ระบุว่า4หัวนะครับเขาเขียนว่าหัวเทียนก็คงจะ4หัวแล้วครับ นะครับรายการที่2นะครับที่เปลี่ยนปั๊มติ๊กนะครับมีอาการเสียงดัง นะ น่าจะไม่ตรงรุ่น นะครับนะปั๊มติ๊กนะฮะ รายการที่3ครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วนะ ครับ เขียนว่าต่อด้านหลังนะครับเรามาดูด้านหลังกันครับ อาการเสียเพิ่มเติมนะครับนะใต้กระปุก พักน้ำมันเบรกมีรั่วซึม นะครับ นะข้อที่1นะข้อที่2ครับแอร์ไม่เย็นนะครับ นะแล้วก็หัวข้อ แยกนะครับสิ่งที่ดัดแปลงนะครับ นะ กุญแจสตาร์ท นะครับ เปิดแล้วกดปุ่มขวา ด้านล่าง นะ เปิดแล้วกดปุ่มขวาด้านล่างนะฮะ นะก็คือตัวนี้แหละครับที่เขาบอกนะนี่ให้กดตัวนี้ครับสตาร์ท นะครับ นะอันดับที่3ครับ พัดลมหน้าเครื่องต่อตรงไว้มีสวิตช์ปิดเปิดอ๋อพัดลมนะน่าจะเป็นสวิตช์ตัวนี้หรือเปล่าครับเนี่ย สวิตช์มีช่วยป่ะเดี๋ยวลองเปิด on ดูฮะ เปิดกุญแจ on ครับ อ๋อเปิดสวิตช์ช่วยไว้นะ นี่ครับ ถ้ายกขึ้นพัดลมจะทำนะได้ยินเสียงเลยครับ พัดลมหน้าเครื่องไฟฟ้านะครับ เราปิดไว้ก่อนนะฮะ โอเคนะครับ เรา off เรา on อยู่นะ on สวิตช์อยู่ขออภัยนะครับโอเคครับ นะเดี๋ยวเราจะเช็คตามนี้นะครับ ก่อนอื่นนะเบื้องต้นนะครับต้องทำเครื่องให้ติดก่อน นะครับแล้วก็รถวิ่งได้ก่อนนะครับจึงมาแก้ อาการต่อเนื่องนะครับ นะก็เมื่อสักครู่ผมสตาร์ทแล้วครับเสียงไดสตาร์ทฟรีนะฮะ สตาร์ทแล้วแจ๊ดแล้วก็ฟรีทิ้งนะไดสตาร์ทก็ไม่ค่อยดีครับ นะคาดว่าสตาร์ทจนไดสตาร์ทมีปัญหาด้วย นะครับเพราะรถไม่อยู่ในสภาพนะครับจึงสตาร์ทบ่อย นะทำให้ลุกลามนะปัญหาไดสตาร์ทจึงตามมานะครับดูจากรายการที่เขียนนะครับ ก็ค่อนข้างใช้เวลานิดหนึ่ง นะครับแต่ไม่ใช่เรื่องยากนะฮะสามารถแก้ได้ทุกอาการครับเพียงแต่ว่า งบที่ต้องจ่ายนะครับจะต้องจ่ายไหวไหม นะครับเรามาดูประเด็นนี้กัน นะถ้าจ่ายไหวได้ใช้รถเร็วแล้วก็จบปัญหาแน่นอนครับ นะตามรายการนี้ครับก็ไม่ยากเท่าไหร่สำหรับผม นะครับ นะแล้วก็มีอาการอีกอาการหนึ่งครับเบรกหวามนะครับขออภัยนะเดี๋ยวผมจะถ่ายไปที่แป้นเท้านะขออภัยนิดนึงครับนี่ครับ ผมเหยียบไปท่านดูนะน้ำมันเบรกรั่วครับ เนี่ยเหยียบไปติดพื้นเลยครับ เนี่ยฮะเห็นไหมฮะติดพื้นแล้ว เห็นไหมฮะ ขออภัยนะครับเนี่ยติดพื้นครับเหยียบไปไม่ได้แล้วแสดงว่าน้ำมันเบรกรั่วครับ ถึงเครื่องยนต์ติดก็วิ่งไม่ได้นะ ก็เบรกไม่อยู่ครับได้ไหลด้วยฮะ ไม่มีแรงต้านเลยครับเหยียบแล้วติดพื้นเลยฮะ นะก็แสดงว่าอาการรั่วเยอะ นะครับ นะเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวเราจะทำเครื่องให้ติดนะฮะ พอเครื่องติดแล้วนะ ไปทดสอบวิ่งก็วิ่งไม่ได้อีกก็ต้องทำระบบเบรกก่อนให้เบรกได้นะครับไล่เป็น step ไปนะครับ นะส่วน แอร์ไม่เย็นนะฮะเป็นรายการสุดท้ายนะครับ นะไดสตาร์ทที่ฟรีทิ้งก็เป็นรายการสุดท้ายพัดลมหน้าเครื่องต่อตรงไว้เป็นรายการสุดท้ายนะครับ นะจับไว้เป็นรายการสุดท้ายเลยครับ นะเราต้องหาอาการเครื่องยนต์ที่สตาร์ทติดยากก่อนนะฮะแล้วเวลาวิ่งเครื่องดับบ่อยนะสองตัวนี้สำคัญมาก นะครับเดี๋ยวเราทำตามใบสั่งให้ท่านนะ แล้วก็จะเสนอก่อนว่ามันเป็นตัวไหนบ้างนะครับนะแจ้งนิดนึงครับ ใช้เวลาคันนี้นะไม่รู้ว่ากี่วันนะหรืออาจจะเป็นเดือนก็ได้ นะขึ้นอยู่กับ เจ้าของรถด้วยว่าจะความพร้อมมากน้อยแค่ไหน นะท่านพร้อมเราก็พร้อมครับ นะโอเคนะครับอันนี้เดี๋ยวเรา ดูตรงนี้นิดนึง ผมทำการเปิดสวิตช์ on แล้วนะเนี่ย เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้เครื่องให้ท่านดูนะครับโดยที่กดสวิตช์ตัวนี้ครับ ผมกดไปด้วยนะฮะส่วนเบรกใช้ไม่ได้แล้วครับ ไม่ต้องเหยียบแล้วครับคือเบรกไม่ ห้ามล้อไม่ได้แล้วมันไหลวืดไปแล้วครับนะเราไม่ต้อง ทำตัวนั้นนะครับตำแหน่ง KP ครับ นะตำแหน่งดันที่เกียร์ P ครับ เดี๋ยวเราปิดเอา on นิดนึงนะปิดสวิตช์กุญแจครับ นะ on สวิตช์ขึ้นมาใหม่ครับ on ครับ แล้วเรากดตัวนี้นะกดปุ่มสตาร์ทครับท่านดูที่วัดรอบนะว่าเครื่องติดไหมครับ มีทิ้งนะเห็นไหมฮะ มันแจ๊ดแล้วก็หายไป เครื่องติดนะฮะติดแล้วครับ เราไม่ได้เหยียบคันเร่งนะเราไม่ได้เหยียบคันเร่ง เห็นไหมครับดับเอง ดับครั้งที่หนึ่งนะฮะ สตาร์ทครั้งที่สองครับ ติดให้แล้วนะครั้งที่สองครับ ดับอีกครับ นะสองครั้งนะครับ นะมาตอนแรกเครื่องไม่ติดเลยนะครับมีเสียงระเบิดนะก็เนื่องจากผิดเสียบสายหัวเทียนผิดสูบครับผิดจังหวะ การจุดระเบิดผิดจังหวะนะ ก็สตาร์ทครั้งที่สามครับ ไดสตาร์ทไม่ค่อยดีนะเสียงแจ๊ดแล้ว สตาร์ทครั้งที่สี่ครับ เนี่ยไม่ไปแล้ว ไม่หมุนแล้ว สตาร์ทครั้งที่ห้าครับ เหมือนมีแรงต้านนะฮะ ครั้งที่ห้าครับ ติดแล้วก็ดับ โอเคนะครับสรุปว่าสตาร์ท5ครั้งนะครับติดแล้วก็ดับ3ครั้ง เดี๋ยวผมลองติดแล้วปุ๊บเลยลองเหยียบคันเร่งดู แล้วดูซิว่าล็อกเครื่องจะไปไหมครับหรือดับ นะสตาร์ทครั้งที่6ครับสตาร์ทครับ ผมเร่งไว้นะฮะไปได้ฮะยังไม่ดับ เบิ้ลนะดับแล้วครับ นะครั้งที่6ครับ สตาร์ทครั้งที่7นะเริ่มครับ ติดง่ายนะเร่งนะ เครื่องสั่นตลอดครับ นะ7ครั้งครับนะ เร่งไม่ได้นะสรุปนะอีกครั้งครับสตาร์ทครั้งที่8ฟรีทิ้งอีกแล้วฮะได้สตาร์ทนะครับ สตาร์ทครั้งที่9ครับ ฟรีทิ้งอีกแล้วฮะแล้วมีเสียงเครื่องยนต์นะบุบฮะเหมือน backfire นะ อีกครั้งครับสตาร์ทครั้งที่10ครับ ติดขึ้นมาให้ฮะ แป๊บดับครับโอเคนะ10ครั้งครับ ก็คงตามนั้นนะนะจากที่ผมได้แจ้งไปเมื่อต้นคลิปนะครับอาการดังกล่าวค่อนข้างเยอะ นะแล้วก็มากมายนะครับ เดี๋ยวเราดำเนินได้ครับทีละขั้นตอน นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เราด้วยนะ อำเภอตาคีนะครับจังหวัดนครสวรรค์ครับเป็นรุ่นนี้ฮะ C220 ครับ นะหรือ W202 นั่นเองครับเป็นรถยอดฮิตนะ ซึ่งมีราคาถูกแล้วนะ เราก็ยังใช้กันอยู่ทั่วประเทศแล้วก็ยังจอด เป็นซากอยู่ทั่วประเทศเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe เราด้วยนะเดี๋ยวเรานำข้อมูลแต่ละข้อมูลมาเสนอท่านไหนที่ใช้รุ่นนี้นะครับ ดูตามเป็นแบบอย่างไปได้ครับว่าเราแก้ตรงไหนก่อนแล้วเราทำอย่างไร นะเราเปลี่ยนตัวไหนบ้างนะเมื่อรถมีอาการแบบนี้ นะครับเป็นแนวทางและดูระยะเวลาในการทำของเรา บวกกับเราจะแจ้งว่า รอการตัดสินใจของลูกค้าหรือว่า เราสามารถสั่งอะไรมาเปลี่ยนเบื้องต้นได้เลย นะครับเงื่อนไขเวลา ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าประกอบด้วย นะครับ ถ้าลูกค้าเปิดไฟเขียวเรื่องค่าใช้จ่าย มันก็จะไปเร็วมากครับ นะเราสามารถคำนวณเวลารถเสร็จได้เลย ในการแบบนี้นะครับนะก็เคสนี้ให้เป็น เคสตัวอย่างแล้วกันครับเผยแพร่สู่สาธารณะนะครับทั่วประเทศนะครับโอเคครับหัวใจออโต้ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณมากๆครับที่รับชมรับฟังครับสวัสดีครับ